เอาแล้วครับผม ตัวนี้สวยครับ เซียนตุ่นงัดขึ้นมาแล้วครับ ตุน เอาพี่ ครับทีมงานถนอมตกปลาครับผม ครับ ใส่โลกว่า เหยื่อปลาไหลครับตัวนี้ นะครับ ปลาไหลยังอยู่ครับตกได้อีกครับ
คันใหญ่รอบใหญ่ สายใหญ่
นาชัยก็ได้ไปตัวนึงแล้วครับ
ควยก็ใหญ่
ครับ เซียนตุนว่าไม่รู้อะไรใหญ่
เดี๋ยวตอนตะกายของป่าหรือเปล่า
กัดแล้วครับผม
เอาคือบนหลัก โอ้ยหลุด
หลุดแล้วครับตัวนี้ เมื่อกี้ผมหลุดเซียนตุนได้พี่ชัยกินอีกครับ ตัวนี้สวยครับ ลากขึ้นเลยครับ
3 โล
เรียบร้อย นี่ครับ ไซส์เกือบประมาณ3 โลครับตัวนี้ ตัวที่สองของพี่ชัยครับผม เมื่อกี้เซียนตุนก็ได้ตัวนึงผมหลุดพี่ชัยก็ได้อีกครับ2 โลกว่าครับตัวนี้ เกือบ3 โล ครับ ที่เหยื่อปลาไหลครับ คอยติดตามดูครับ ทีมงานถนอมตกปลาครับผม เอาแล้วครับ พี่ชัยตัวที่3ครับ อยู่ครับตัวนี้อยู่ ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้ อยู่ไกลๆนะครับ ครับ ตัวที่สามของพี่ไซครับ ตัวนี้กินอยู่ไกลครับ
โอ้ยเหงื่อตกเอาเลยไหม
เหยื่อปลาไหลครับผม
กูนี่แหละ
ครับใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึงแล้วครับ
เอาแท้ละซอ เอาแท้ละซอ
มาแล้วครับตัวที่สามครับ
โอ้ยออกที่ศพ เดี๋ยวก่อนกิบเบอร์
ครับ ไซส์ประมาณ2 โลครับตัวนี้ นะครับ ครับเหยื่อปลาไหลครับ ของพี่ไซตัวที่สาม ทีมงานถนอมตกปลาครับผม ก็ติดตามดูครับผมกัดไป 3-4 ครั้งยังไม่ได้ครับ พี่ไซก็ได้แล้ว3 ตัวแล้วครับ อาโทนก็ยังไม่ได้ครับเซียนตุนได้ไปตัวหนึ่งครับ เซียนตุนอยู่บนเรือครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ไปเรือไหลครับ ขึ้นเรือแล้วครับ อยู่บนเรือก็ได้ครับเซียนตุนตัวที่สอง เอาแล้วครับเอาแล้ว บ่อยู่โอ้ย เอาอีกเอาอีกครับเอาอีก ขึ้นมาแล้วครับ เหยื่อปลาไหลครับผมตัวนี้กัด2 ครั้งกว่าจะโดนครับ ว่าทีแรกไม่ติดครับผม ตัวแรกของผมครับ มาเลยเราบอกมันดินอยู่
2-3 โล
อยู่
โอ้ปลาหนึ่ง
มาแล้วป่ามาแล้ว มาติดอยู่อันมุมมันหน่อยนึง อ่านมาแล้ว มาแล้วครับขอนาโทนบ้างครับ
มาแล้วถึงมาแล้ว
คิวของนาโทนครับพี่ไซได้3เซียนตุ่นได้2ผมได้ตัวหนึ่ง ในตัวแรกของนาโทนครับ กำลังมาครับ มาแล้วครับมาแล้ว ครับ วันนี้ปลากินดีครับวันนี้เหยื่อปลาไหลครับทีมงานถนอมตกปลาครับผม
เอามาจุนก็เอาละมาดิมาจุนก็ดี
นี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ
ตัวสำคัญ 3 โล
ไม่งับอีก ครับนี่ครับเหยื่อปลาไหลครับปลาไหลยังอยู่ครับ ได้แล้วครับ ไปติดตามดูเรื่อยๆครับผม
ครับผมนี่ปลาโดครับวันนี้เหยื่อปลาไหลครับเหยื่อปลาล้วนๆครับผม มากัน5คนครับ ทีมงานถนอมตกปลาครับผมนะครับ นาโทนน้องแมนพี่ชัยแล้วก็เซียนตุนครับ นี่ครับปลาได้กัน ผม สวยๆครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับสวัสดีครับ